รู้กฎ 3 ข้อประหยัดเงินซื้อประกันภัยพันอัพนะคะ ข้อแรกก็คือนะคะ เรื่องโอนย้ายประวัติดี ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยอ่านกรมธรรม์ประกันภัยเลย ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยเก็บกรมธรรม์ประกันภัยเลยนะคะ วันนี้ให้คุณไปหาซะนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นนะคะหลักฐานในการที่จะทำให้คุณสามารถที่จะขอโอนย้ายประวัติดีจากบริษัท A ไปยังบริษัท B ได้เนาะและประวัติดีแต่ละขั้นเนี่ยค่ะมันมีจำนวนเงินถึงหลักพัน ดังนั้นวันนี้จะดีกว่าไหมที่เราเรียนรู้ที่จะเก็บเอกสาร แล้วก็ขอโอนย้ายประวัติดีนะ ถึงแม้จะไปซื้อประกันภัยบริษัทใหม่ก็ยังทำให้คุณได้สิทธิ์ในการรับส่วนลดประวัติดีจากกรมธรรม์เดิมของคุณอยู่นะคะ ข้อ 2 ก็คือนะคะแคมเปญพิเศษนะคะ เฉพาะกลุ่มรถยนต์นะคะ แล้วก็เฉพาะนะคะ คนพิเศษในวันนี้นะคะ ก็ให้เราเรียนรู้ว่ารถกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ มีอัตราการเกิดเหตุน้อย ก็จะทำให้ค่าเบี้ยประกันภัยถูกนะคะ แต่เบี้ยจะถูกไม่ถูกสำหรับรถกลุ่มไหนเนี่ยคุณสามารถที่จะสอบถามสำหรับตัวแทนได้ การที่เรารู้อะค่ะว่ากลุ่มไหนเนี่ยค่าเบี้ยประกันภัยเท่าไหร่เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเอามาวางแผนค่าใช้จ่ายให้กับเรา และข้อสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือนะคะ ส่วนลดกลุ่มนะคะ ถ้าวันนี้เป็นคนหนึ่งที่มีรถตั้งแต่ 3 คันขึ้นไปนะคะ และยังทำประกันภัยกระจัดกระจายอยู่นะคะ ให้เรียนรู้ที่จะรวบรวมเอาไว้บริษัทประกันภัยบริษัทใดบริษัทหนึ่งเพื่อขอรับส่วนลดกลุ่มนะคะ ถึง 10% นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็ยังได้รับความคุ้มครองนะคะ
You ain't real. Let me see it, but you let me see it. You won't let me be.